เจอกับคุณแม่มณีอีกมื้อ วันนี้อยู่ที่ เอส อาร์ ลาบก้อยนะครับยางตลาด เข้ามาจากทางสี่สี่แยกจะไปทางกำลาไสยร้านดังของยางตลาดอยู่กับคุณ took zaa เช่นเคย
ลูกซ่าหิวข้าวมากเลยยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้อภิชาติบุตรทั้งสองมาเลี้ยงคุณแม่ วันนี้สั่งไก่ย่างสองตัวละต้มสองถ้วย ลาบก้อยซอยซา <laughs> สารพัดเชิญทานด้วยกันนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ
มาอำเภอยางตลาดก็ต้องได้ลองกินไก่ย่างนะครับ
ร้านนี้เป็นเลิศเลย ร้านหยังก็ลูก
โอ้ เอส อาร์ ลาบก้อย
เขาย่างได้อร่อยนะ
อืม
เขาย่างมุกเพื่อเอาเด้
บ่แข็ง ข้างย่างมันจะใหม่แข็ง
เป็นกระแดงกระแดงเขาแบบ
ว่าคือจับเดี๋ยวเราไปดิ
<laughs>
นี่เลยน่อง
เขาจะมีเทคนิคมีท่าน้ำมันมี
จิ้มกับเจียวขม
ของอะไรเป็นแห่งโพดเนาะ
ไม้ความมันเลยมีความเหมือนจุยซี่แบบ
ของไหวแห่งโพด
ยังใช้งานได้ปกติ แต่ถ้ามันหมดอายุมันจะเสียงดังมาก
เขาว่าอย่างก่อนมองไอ้เรื่องว่าอย่างก่อนแก้วหูนี่นะ
เป็นยังไงบ้างคุณตุ๊ก
<laughs> อร่อยมากเลยค่ะ มีความ จุยซี่แล้วก็
เว่าบ่ออกเลย
หนังมันกรอบมาก
อ่านี่ล่ะนี่ลาบสุกเลย
มาอีกอย่างลาบสุก
กรอบมาก
แม่ลูกหลายใช่ไหมพี่
ซี่แบบว่า
ว่าได้กินก้อยเท่านี้กินตั้งแต่ลาบขาว
ซี่มาก
พอกับ
มาต่อกันด้วยต้ม เครื่องในรวม น่ากินมากร้อนๆต้องเป่าก่อนนะ
<laughs> แต่ว่าแม่ว่าเบากับสู้ฟังสดกับต้มสิค่ายกับค่ายบ่ได้กลืนกับอยู่ในคอ
อือหือ
สุดนะ
ละมุนลิ้น
ขนาดพอออกให้โหลดยังค่า
มือลิ้น
เพราะว่าเขาอีกสามกอง เขาพูดถึงในละกองนึงเลย
นี่เหรอ เลือดของเธอ
<laughs> สุดยอดเลย
สายหัวก็ต้องนี่เลยนะ
<laughs>
มาอีสานต้องกินก้อย
ก้อยซอยรอยเลือด
เออ
อืม
ถ้าถูกต้องบอกว่าขอโทษออกขออภัยคนที่ไม่กินดิบ นี่เลย
ขอโทษขออภัย
<laughs>
นี่เลยพอดีว่าจะสั่งเป็นก้อยเครื่องในเครื่องในหมดก่อนแล้ว มาสายไปนิดนึง อีสานเราจะนิยมกินเครื่องในกัน
ขนาดคือมันยังมันยังนองกินมันเลยล่ะ
ก็เลยหายากนิดนึง
ไปงานบุญสิบ่มีเลยตัวข้างในมันเหมือนแต่อยู่กับตัวมันเด้
ได้ค่ะ ได้ ละเช็คบิลแล้วก็ห้อนที่ไหนได้เด็กๆแม่ไปไหน เอาไปไหนกันหมด
อร่อยมาก
ขอให้คุณลุงจ๋าหน่อย
ติดเสือร้องไห้มาด้วยมันเลย
อันติดเก่าแล้วก็บ่กล้ามาตุ้มตื่นขึ้นมามาเลยก็เตรียม
ก็อร่อยเด็ดสมชื่อ เอส อาร์ ส้มตำลาบก้อยไก่ย่าง วันนี้คุณแม่ก็ซัดไปนี่มันไก่ย่างตัวที่สาม ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ว่า หัวแบบนี้คือดีแท้เขาเอาแผ่นๆมา